เมื่อขึ้นไปสู่ที่สูงเนี่ยโยนขนนกก่อนโยนเศษผ้าก่อนแต่ยังไม่ตกถึงพื้นดินนะแต่โยนหินทีหลังหินจะตกถึงพื้นดินก่อน
โอ้โห
เพราะมันหนักกว่ากรรมที่หนักกว่าแม้ทำทีหลังก็ส่งผลก่อน
เทพแชกง จากวัดกังหันประเทศฮ่องกง ปัดเป่าเคราะห์ ปลอดภัย ปลดหนี้ มีโชค สนใจเช่าบูชาได้ที่ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก
คือในตามหลักของกรรมะเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดไปฆ่าคนมายังไงก็ กรรมแรงมาก
กรรมแรงมากแล้วก็ขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่ากรรมเนี่ยมันมีพลังงานของมันนะไม่ได้มีใคร
ครับ
record ไม่ได้มีใครจดนะฮะ
ฮะ
แต่ตัวกรรมะนี่แหละจะบันทึกเองบันทึกพฤติกรรมเอง
อืม ครับ
สิ่งที่ทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆก็จะติดเป็นนิสัย
ครับ
คนเดินเร็วก็จะเดินเร็วอย่างนั้นนะเกิดพบหน้าก็เดินเร็วอีก
อืม ครับอืม
คนพูดเร็วก็พูดเร็ว
ฮะ อืม
คนคิดเร็วก็คิดเร็วคนช้าก็ช้าอันนี้ก็เป็น
อืม ฮะ
ถ้านั้นจะแก้ก็ต้องแก้ให้เกิดความพอดี
แล้วคนใจร้อนอ่ะหลวงพ่อชาติหน้าจะจะร้อนไหม
ก็ร้อนเท่าเดิมเพราะว่ามันก็ไม่ต้องไม่ต้องชาติหน้าหรอก
อืม
สมมติว่าอายุ สิบปีใจร้อน
ครับฮะ
ยี่สิบปีก็ไม่ไม่ลดไม่ละก็ยังร้อนอยู่เพราะเผลอร้อนกว่าเดิมนะใจร้อนกว่าเดิมแต่พอโตขึ้นแล้วมีเหตุมีผล
อื ม ครับ ฮะ
ควบคุมตนเองได้
อืม
ก็ทำให้ใจเย็นได้
ครับ
อยู่ที่สติปัญญาด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยควรจะทำกรรมดีให้มากไว้ถ้าทำความดีให้มากก็เหมือนเราสร้างรหัสดีใส่รหัสทางดีเข้าไปรหัสทางดีนี้ไม่ต้องกรวดน้ำก็ส่งผลดี
อืม ครับ
อ่าถ้าหากว่าทำกรรมไม่ดี ไม่ตั้งจิตอธิษฐานก็เกิดผลไม่ดีอย่างแน่นอน
สาธุหลวงพ่อ
เพราะฉะนั้น ให้ให้ใส่รหัสกรรมสร้างกรรมดีก็แล้วกัน
อืมคุณสไปร์บอกว่ากราบนมัสการหลวงพ่อถ้าเราเจอคนเอาเปรียบอยู่ตลอดแล้วเรายังต้องอยู่สถานที่นั้นไม่สามารถย้ายหรือหนีได้เราควรจะทำยังไงดีครับแล้วถ้าเราอยากจะบอกเขาว่า เขากำลังเอาเปรียบเราอยู่อะทำได้ไหม
ทำได้ด้วยการเราต้องหาตัวช่วย
ครับ
บางทีเราไม่ไม่สะดวกที่จะพูด ต้องหาหลักฐาน
อืม
หาให้ให้สื่อหรือหาให้คนอื่นช่วยพูดแทนเราถ้าจะแก้ได้ต้องแก้อย่างนั้น
อืม ครับ
แก้คนเอาเปรียบเนี่ยต้องให้มีหลักฐานประจักษ์พยาน
อืม
ให้สังคมเป็นคนเห็น
ครับ
ให้สังคมเป็นคนลงโทษ
อืม
เราไปลงโทษไม่ได้บางทีเราเป็นผู้น้อย
ครับ
ไปขือมากก็โดนกลั่นแกล้งอีกหนักเข้าไปอีก
อืมอืม
มีเยอะทีเดียวที่โดนกลั่นแกล้งแล้วก็หาทางออกไม่ได้
ครับ
บางคนถึงขนาดฆ่าตัวตายเลยก็มี
อืม
ให้หาวิธี
อืม
หาสื่อหรือหาผู้ช่วย
อืม
ที่จะช่วยเราได้
ครับอืม
ก็ก็พอจะแก้ไขบางทีพูดเองไม่ได้ไม่สะดวก
อืมครับ
หาผู้ใหญ่
ฮะ
หาคนอื่น
ครับ
มาช่วย
อืม
คนที่มีพลังที่จะช่วยเราได้นะ
อืม
แล้วเขาจะยอมช่วยไหม
ครับ
อันนี้ต้องมาใคร่ครวญกัน
อืม
แต่แต่ไม่ควรเงียบ
ครับ
อาจจะเป็นหนังสือก็ได้ทุกวันนี้ทุกวันนี้หนังสือเช่น ร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรม
อ่า
ก็ได้นะฮะคือคือได้รับความกลั่นแกล้งที่ไม่เป็นธรรมอะไรเนี่ยแต่เราไม่ได้กล่าวหาใครอย่างนี้ฮะ
อืม ครับ อืม ครับสาธุหลวงพ่อคุณพิชาพรถามว่าหลวงพ่อคะกรรมชาตินี้กับกรรมชาติที่แล้วกรรมไหนให้ผลได้เร็วกว่ากันครับ
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับชาติเกี่ยวกับแรงหรือไม่แรง ท่านเปรียบเทียบอย่างนี้ว่า
อืม
เมื่อขึ้นไปสู่ที่สูงเนี่ย โยนสิ่งของลงมา ก้อนหินเศษผ้าแล้วขนนกโยนขนนกก่อนโยนเศษผ้าก่อนแต่ยังไม่ตกถึงพื้นดินนะแต่โยนหินทีหลังหินจะตกถึงพื้นดินก่อน
ฮะ โอ้โห
เพราะมันหนักกว่า
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นกรรมที่หนักกว่า
ครับ
แม้ทำทีหลังก็ส่งผลก่อน
อื
ทั้งกรรมดีและกรรมชั่วนะเพราะนั้นก็เราเราดูที่ว่าอะไรที่เป็นเรื่องดีดีมากๆเลย
ม ครับ อืม ครับ
อะไรที่มันไม่ดีก็
อืม
เราก็หลีกเว้นเหมือนอย่างที่หลวงพ่อเองพอบวชแล้วรู้แล้ว ก็เลิกนะแต่ก่อนบวชก็ทำไม่ดีเช่นเล่นการพนันสูบกัญชาเราเห็นว่ามันไม่ดีแล้วเราสมัยนั้นเราไม่รู้พอมาบวชแล้วเรารู้แล้ว
อืม อืม
เราก็เลิกโดยปริยาย
ครับ
แต่เราก็สอนคนอื่นอีก
ครับ
สอนวัยรุ่นสอนเยาวชน หลวงพ่อจึงได้รับการยอมรับจากโรงเรียนสถานศึกษา
อืม
นำเด็กมาเข้าค่ายนำกุลบุตรมาบวชจำนวนมาก
ครับ
เพราะว่า เรารู้วิธีแก้
ครับ
เด็กๆเหล่านี้
อืมสาธุครับหลวงพ่อ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก